สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านค่ะมื้อนี้แม่ครัวสิมาพาคั่วแมงสะดิ้งเนาะค่ะ แม่ครัวไปย่างแมคโครมาเนาะค่ะ ไปพ้อแมงสะดิ้งเนาะค่ะก็เลยซื้อมาคั่วเนาะค่ะ แมงสะดิ้งนี่1 กิโลเนาะค่ะมีตะไคร้ใบมะกรูดเนาะค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็มาเตรียมเครื่องก่อนเนาะค่ะมาหั่นตะไคร้เลยเนาะค่ะ แม่ครัวสิใส่หั่นฝอยเนาะค่ะ เพื่อสิได้กินตะไคร้นำเลยเนาะค่ะ หั่นเอาแต่ตรงที่อ่อนเนาะค่ะ ค่ะนี่แม่ครัวก็ทำกินเองอยู่บ้านเนาะค่ะ มื้อนี้แม่ครัวมาว่างทำคลิปพอดีเนาะค่ะ คิดฮอดคิดถึงพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขทุกๆท่านเนาะค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกท่านค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแมงสะดิ้งเนาะค่ะมีตะไคร้หั่นใบมะกรูดเนาะค่ะแม่ครัวเตรียมมาแล้วเนาะค่ะ มาลงมือเฮ็ดเลยเนาะค่ะ ค่ะใส่น้ำมันลงไปเนาะค่ะบ่ต้องหลายเนาะค่ะ เพื่อสิใส่คั่วแมงสะดิ้งเนาะค่ะ ค่ะใส่แมงสะดิ้งลงไปเลยเนาะค่ะ มีแต่โตไข่เต็มท้องเนาะค่ะ ผงชูรสเนาะค่ะประมาณช้อนชาได้เนาะค่ะ ค่ะรสดีช้อนครึ่งเนาะค่ะ ค่ะซอสปรุงรสจัก1ช้อนเนาะค่ะ ค่ะแล้วก็คั่วไปเรื่อยๆเนาะค่ะจนกว่าน้ำสิแห้งเนาะค่ะ น้ำสิออกจากแมงสะดิ้งเนาะค่ะ ค่ะแม่ครัวก็สิใส่ตะไคร้ที่หั่นไว้เนาะค่ะลงไปเลยเนาะค่ะ ค่ะตามด้วยใบมะกรูดเนาะค่ะ สีกเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เนาะค่ะ ค่ะแล้วก็คั่วไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ค่ะ ตอนคั่วก็สิใช้เวลานิดนึงเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มแห้งแล้วเนาะค่ะ ค่ะ มาใส่เกลือจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ ตามด้วยพริกไทยป่นเนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็มาคั่วอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ คนให้เข้ากันเนาะค่ะ นี่ก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ ค่ะ มาซิมรสเบิ่งจักนิดนึงเนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็พร้อมเสิร์ฟเลยเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ทุกๆ ท่านค่ะ มากินนำแม่ครัวเด้อค่ะ